ในแต่ละวันคุณจะบริหารค่า stamina หรือที่เรียกกันว่า Endurance นี้อย่างไงให้คุ้มค่านะครับ ก็คือว่ามันจะ recharge ให้นะครับ ก็คือต่อ สี่ นาทีเนี่ยจะได้ หนึ่ง เกจเท่ากับว่าใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หกสิบ นาทีจะได้ทั้งหมด สิบห้า เกจ เท่ากับว่านะครับไอ้ค่านี้คุณจะต้องรอเวลาประมาณเป็นครึ่งวันอ่ะคุณถึงจะได้แบบลุยยาวๆทีนึงนะครับ อย่างไรก็ตามมันยังสามารถเติมได้ด้วยขวด stamina นะ ซึ่งขวด stamina ก็ได้มาจากพวก mission ต่างๆนะครับ มีทั้งแบบเป็นวันแล้วก็แบบถาวร ต่อหนึ่งขวดเพิ่มได้ หนึ่งร้อย stamina นอกจากนั้นก็ยังสามารถใช้เจ้าคริสตัลลักไซนะครับในการเพิ่มได้โดยใช้คริสตัลลักไซหกสิบนะครับต่อค่า stamina หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งต่อหนึ่งวันผมแนะนำให้ recharge แค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ เพราะว่ามันจะคุ้มค่าที่สุด ก็คือ หกสิบ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ stamina นะครับ แต่ว่าถ้ามากกว่านั้นนะมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่คุ้มค่าตัวที่เป็นคริสตัลลักไซแล้วนะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับ ค่า stamina ควรจะใช้ในการเคลียร์เนื้อเรื่องหลักนะใน Full Journey ตั้งแต่ Prologue มา Chapter หนึ่ง สอง สาม จนกระทั่งถึง สี่ เนี่ย แต่ว่าใน Chapter ที่ สี่ นะครับ คุณจะติด Cap Level ก็คือไปต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันจะต้อง Unlock เมื่อ Level ของ ไอ ดี คุณ ยี่สิบเก้า ซะก่อนนะครับ นั่นเท่ากับว่าโดยแนวคิดแล้วเนี่ยการลุยเนื้อเรื่องนะครับ ก็คือลุยต่อวันเนี่ยผมแนะนำว่าประมาณสักหนึ่ง chapter เต็มๆเนี่ยก็น่าจะใช้ stamina จนหมดแล้ว ซึ่งการเคลียร์เนื้อเรื่องหลักๆนะครับ มันจะช่วยในการเปิดระบบต่างๆของเกมนี้ ไม่ว่าจะเป็นระบบบอล ระบบ Talent ระบบแต่งบ้านนะครับ Home Decorate ระบบ Clash หรือว่าตีป้อม รวมไปถึงอุปกรณ์พัฒนาตัวละครที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือระบบไพ่ทาโร่นะ Tarot Whisper และระบบทรัพยากรหลักของเกมนี้อย่าง Crossing World นะครับ ซึ่งมันจะเปิดทุกระบบได้เนี่ยก็ต่อเมื่อ คุณเคลียร์เนื้อเรื่องหลักนะครับจนถึง chapter ที่ สามขีดสิบเจ็ด จบ ก็จะมี dungeon ทรัพยากรหลักนะครับ ประกอบไปด้วย อี เอ็กซ์ พี วัตถุดิบอัพ rank Star Trial อัพ Talent Radiant Forging วัตถุดิบในการพัฒนาอุปกรณ์ Memory Retrieval ในการหาเศษตัวละคร และ dungeon ในการหาอุปกรณ์อย่างอาวุธนะครับ Weaponry Trial ซึ่งเป็นโหมดตีบอสนะครับ ซึ่งจะมีอุปกรณ์พวกอาวุธทั้งหลายนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันนะระดับสูง สุดท้ายก็จะเป็น Tarot Residual นะครับ ตัวนี้ก็คือใช้ในการหานะครับการ์ด Tarot ซึ่ง dungeon ทั้งหมดนี้นะครับ คุณต้องใช้ค่า stamina ในการลง เพื่อเก็บ Extra Reward นะครับ ที่ผมเคยบอกไว้ว่าลงซ้ำวันละครั้งนะครับ ให้คุ้มค่าที่สุด ดังนั้นในแต่ละวันคุณไม่ต้องตะบี้ตะบันในการเอา stamina ทั้งหมดนะครับ ไปลงเคลียร์ chapter เนื้อเรื่อง เอาแค่ลุยไปให้ถึงระดับที่เลเวลของทีมของคุณไหวนะครับ ถึงแม้ความยากมันจะระบุเป็น สามสิบห้า เนี่ย แต่ผมลองแล้วสักประมาณเลเวล ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เนี่ย ก็สามารถทะลุได้แล้วนะครับ สาม สามขีดสิบหก ก็คือโดยแนวคิดแล้วว่าคุณอย่า stamina ไปฝืนนะครับในการผ่านเนื้อเรื่องเพียงอย่างเดียว ให้ลงต่อวันประมาณสักหนึ่ง chapter เพื่อเปิดระบบ แล้วเอา stamina ที่เหลือนะครับ มาลงเพื่อผ่านครั้งแรก รับรางวัล แล้วก็ลงซ้ำเพื่อเอา Extra Reward ซึ่งทรัพยากรทุก dungeon สำคัญหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี เนี่ย คุณอาจจะมองว่าช่วงนี้ อี เอ็กซ์ พี มันล้น แต่ว่าอนาคตอ่ะ คุณจะต้องปั้นทีม ที่มันใช้ตัวละครหลากหลายมากยิ่งขึ้น แล้วก็เลเวลระดับสูงขึ้นเนี่ย ก็ใช้ปริมาณ อี เอ็กซ์ พี มหาศาลมาก ดังนั้นการเก็บ Extra Reward ของ อี เอ็กซ์ พี เอาไว้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยมีความจำเป็นค่อนข้างเยอะนะครับ เช่นเดียวกันนะครับกับวัตถุดิบอัพ rank วัตถุดิบอัพ talent วัตถุดิบอัพอาวุธ เศษชิ้นส่วนตัวละครเนี่ยบังคับลงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นการเติบโตหลัก และอาวุธที่ดีกับการ์ดทาโร่ที่ดีนะครับ ก็ช่วยให้ตัวละครคุณเก่งขึ้นอย่างมาก เกี่ยวกับ dungeon boss แล้วก็อุปกรณ์อย่างไพ่ทาโร่เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาเจาะลึกให้ฟังกันอีกทีนะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันจะค่อนข้างเยอะอยู่ จากนั้นเมื่อคุณเคลียร์เนื้อเรื่องหลักกับรับ Extra Reward ในแต่ละวันได้ครบหมดแล้วนะครับ คุณค่อยเอาเวลาที่เหลือนะครับ ไปลงเก็บ cash โหมดตีป้อม ลงหอคอย Tower of Conquest ซึ่งพวกนี้ไม่ต้องใช้ stamina แต่จะมีการเก็บรางวัลรายสัปดาห์นะครับ แล้วก็พยายามไต่หอให้สูงที่สุดเท่าที่ความสามารถของทีมคุณจะไปถึง สุดท้ายเลยถ้าเกิดทำทุกอย่างจะหมดแล้วนะครับ stamina หมด ลงหอ ลงตีป้อม ก็จะเหลือเพียงโหมดสุดท้ายนะครับที่คุณสามารถลงได้ โดยไม่ต้องใช้ stamina คือ Spiral of Destiny ซึ่งโหมดนี้จะมีความสำคัญค่อนข้างสูง แต่ว่าไม่ต้องรีบเร่งในการเล่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะไม่ได้ run ตามเวลา คุณพร้อมเมื่อไหร่คุณเอากุญแจมาลง แล้วคุณก็ run ไปเรื่อยๆ ซึ่งจะมีรางวัลให้ด้วยนะครับ ซึ่งโหมดนี้จะมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเจาะให้ดูกันอีกทีนึงนะครับ เป็นคลิปแยก ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับการบริหารตัวที่เป็น stamina ต่อวันนะ ก็บริหารให้ดีๆ แล้วก็ใช้มันอย่างคุ้มค่านะครับ สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ